ไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยต่อหน้าเลยมึงมาจากไหนเนี่ย มา โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพบกับ Crazy Bear TV กันอีกแล้วครับวันนี้มาพบกับเกม Grounded เหมือนเดิมครับ part สองนะก็ วันนี้ผมลองดูหลายทีแล้วว่าพื้นตรงนี้มันเหมือนต้องไป craft ในที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็น พวกโพรงต้นเนี่ยครับต้นไม้ครับเดี๋ยวว่าผมว่าจะวิ่งไปดูนะ ว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนจุด จุด point ของ ทำ quest นะครับก็ทำให้ผมต้องทำโครงสร้างนี้ค้างไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวว่าจะรับ ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะมา จะมีกระพริบ แล้วก็ต้องให้ไปจุด mark point นะว่าต้องไปทำอะไรบ้างดูก่อนว่าทำอะไร
Time to hit the hay.
เอ๊เช้าแล้วเจ๋ว ก็อันนี้ระเบียงการเดินทางครับ เก็บไว้เก็บไว้ มันวางทับไม่ได้วะ
Just like a fruit pounder.
ข้าวเอ็ม full power ตอนนี้พออ่ะ แล้วตอนนี้
I don't want to understate this, but this is bad.
นะ ไป ที่เราฟาร์มนั่นฝั่งหนึ่งมัน ไปจุด เจอ เจอลูกอก เฮ้ยขวานทำไมมันพังง่ายจังวะ ยังไม่ได้ทำอะไรขวานเลย ขวานต้องใช้ขวานทุบลูกโอ๊กด้วย อุ้ย อุ้ย ยาก่อน สี่อัน ทุบลูก ไปแล้ว เยอะเลยไปเยอะเลยเลยลูก กิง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 โอ้ยกิงกิงโอ้ยกิงเออ อืม เอ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะมึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหน เฮ้ยมึงมาจากโอ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้โอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย โอ้โหสองตัว โอ้สามตัวโอ้โห โอ้ยตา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 ย โอ้ยหนึ่งสองสาม สามตัว นี่ก่อนนะเราต้องข้าม ชึบข้ามมาฝั่งนี้ นี่ก่อน เฮ้ยเจอจุด เฮ้ย อืมอืม อืมอืม อืม โอ้ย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 
Damn, give me a plate of this.
โอ้ยเป็น เดชเป็นเดช กันนะ นี่ต้องใช้ธนูตรงนี้ต้องใช้ธนู อืม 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 ยิงมันธนูยิงมัน มึงมีตัวเดียวกูไม่กลัวมึงมาตัวเดียวกูไม่กลัวมึงอยู่หลายตัว เมื่อกี้มึงอยู่หลายตัวนี่แน่ แทงก็ไปดี ทำไม อืม อืม มาตัวเดียวกูไม่ กลัวมึงหรอก มึงมึงมาตัวเดียวกูไม่กลัวมึงหรอกมึงมาตัวเดียวกูไม่กลัวมึงหรอกกูมาตัวเดียวกูไม่กลัวมึงหรอก เปล่าวะ เต็มเลย ไอ้เฮียตกใจ ไอ้เฮียต่อหน้าเลยมึงมาจากไหนเนี่ย อืมหืมมันเป็นรังแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นเห็นมันตกใจเลือดทนไอ้เหี้ย เลือดตันไปทีนึงไอ้กู ไปไหนแล้ววะ เป็นถ้ำแมงมุมเหรอ มาดิมา มาดิมา มาดิ อืม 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 อืม
Spider up ahead.
มาดีดิ ได้ นี่ได้ก็เจ๋งดีครับ มุมนี้ได้ก็เจ๋ง ได้ก็เจ๋ง มาอยู่กลางรูได้ไง หนูหมดหรือยังไง ธนูหมด อ้าว แล้วที่มึงถืออยู่คืออะไร ไม่ได้แล้ว ต้องจ้ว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 ง อืม เกือบไม่รอด จู่ๆลูกธนูหมด ว่าต้องเอาของเก็บก่อน
Rub time.
นี่เดี๋ยวเราจะไป ไกลบ้านเรามันบ้านเราอยู่นี่
It's the motherfucking D O double G.